ยามแลงๆพี่น้องเอ้ย มันสิมีความสุขแต่ว่า เหมือนหนึ่งเนาะความสุขหาใส่บ่ได้อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แก้วเขาแล้วก็มานั่งพักผ่อนเนาะ บ่เอก็เริ่มตัดได้ประมาณสามบัตรนะพี่น้องแต่ตัดมือละ สองสาม ไร่เนาะ ได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้านะพี่น้องก็ได้ตัดหน่อยหนึ่งตัดซ้ำห้ามัดแล้วเนาะตามซ้ำมัดทันย่านพ้นลมมาอะไรก็ กูบ่ทันนะพี่น้องมันสิยากอีก ก็ตัดเสื่อมซ้ำออกพรรษาเนาะ เพิ่นเบาใหม่ล่ะออกพรรษาอยู่บ้านเบาเอเนาะ ก็ <laughs> เดือนนี้ก็ เจ้าพี่น้องเอ้ย ว่าสิจูบป้า มื้ออื่นก็บ่ได้จูบซ้ำพี่น้อง เว้ากันใหม่ก็พอว่าป้าไว้ยามพ่นเขาเนาะ มันมีน้องอย่างแต่ละปีพี่น้องบ่เอเคยจูบเอาเนาะ หม้อสิพ่นเขาเนาะสิว่าเฮาเอารถไถมารถพ่นเขามานะพี่น้องตอนเช้าเนาะ เฮาก็จูบแต่เลิกๆพู้นพี่น้องมันน้องบ่ใหญ่นะจูบประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็แล้วเนาะ ปลาแต่ละปีก็ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง เมื่อพอได้กินน่ะเหลือกินน่ะแหละเนาะมันเป็นน้องแบบ น้ำท่วมพี่น้องแถวนี้ แต่บ่าวเอก อ่าถ่ายคลิปตาแดงเนาะน้ำมันสิรวดเบิดแถวนี้น้ำน้ำท่วมถือเอิ้นว่าหน้าน้ำท่วมเนาะ ท่วมกู้ปีมีปีใดว่าบ่ท่วม มันก็มีน้องอย่างพอไอ้ขุดน้องไว้เนาะ ก็เลยว่า พ่นเขาจังสิจูบเอาปลาเนาะได้กิน ส่วนมาร้อนเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นก็ เบียกได้เนาะเพิ่นว่าสิมาซอยอยู่พี่น้องเว้ากันมื้อวานตอนแดง เพิ่นว่าสิมาซอยแล้วก็เพิ่นว่าเออมื้ออื่นสิมาซอยเพิ่นก็ได้ค่าเบียกก่อนก็บ่ได้มาพังเบิ่งมื้ออื่น เพิ่นสิมาอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวจะโทรเอาทีมงานมาซอยก่อนว่าเขาสิมาอยู่บ่ ลองเบิ่ง <coughs> ไปพี่น้องได้ว่าเอสิขอตัวไปตัดเขาก่อนเนาะมันสิค่ำเดี๋ยวเครื่องให้มันสิบ่ได้เอาเอตัด ให้นี่กับให้นี่มื้อเช้านี่เนาะตัดบ่หลายย่านพ้นลมมานะพี่น้องมื้อเช้ามันมืดแห้งอย่างนี้ ก็เลยบ่ได้ตัดได้อ่าเอามาเว้าเนาะเบาเอกบ่ได้ไปเนาะหลายคนถามมาว่าเป็นหยังคือบ่ไปอ่า งาน เพราะว่าคำซีเนาะ งานศพเพราะว่าคำซีบ่ได้ไปเนาะพี่น้องบ่เอเกียมยังบ่ทันเนาะบ่เออยู่หน้าพี่น้องบ่เอตัดเขาแง่นๆอยู่เนาะยามเช้าพอดีบ่าวน้อยเพิ่นโทรมาว่า ไปบ่ไอ้เพิงมาฮอดเทื่อไอ้รอดนะบ่เอก็เลยว่า คันสิไปก็สิช้าเนาะเพื่อสิเมียนของอยู่หน้าแล้วก็เพื่อสิย่างเข้าเมื่อบ้านอาบน้ำอาบในแล้วก็เตรียมของ ก็ญาติมันล้นนะพี่น้องก็ญาติเพิ่นถาเฮาอีกเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ไปคันว่าตั้งใจสิไปก็ไปได้อยู่พี่น้องแต่เฮาเกรงใจเพิ่นเนาะเดี๋ยวก็คนมันก็หลายเติบนะพี่น้องมีบ่าวแถวบ่าวน้อยบ่าวซุกแล้วก็บ่าวอันเนาะแล้วก็ไอ้เพิงแล้วก็อลิตาในรถคันเดียวนะพี่น้องมันแออัดกันได้เฮาก็ บ่อยากไปนะเฮาเซ็ตหาไอ้รอนแล้วก็ว่า บ่ได้ไปค่าลูกน้อยเนาะค่าลูกน้อยแล้วค่าเมียค่างัวค่าหยังเนาะหั่นแหละเฮาก็ชวนกันไปสองคนเพิ่นก็ว่า ไปส่งแล้วก็มายามแลงเพิ่นก็ว่าย่านขับรถบ่ไหวมันไกลนะพี่น้องคันได้ไปก็สินอนแล้วก็คันนอนก็ค่าลูกน้อย ก็บ่ได้ไป ไปพี่น้องเบายาวหลายมันสิค่ำเนาะเราสิไปตัดเขาก่อน นี่นี่
เก็บให้ขึ้นรถแล้วก็มือ ตรงแบบ
ปฏิบัติบ่ลงมาซั่นบ่
อ๋อ
ฝนตกได้บ่นี่
เอ๊ะตายอยู่ตรงนี้ นี่สิแล้วออกมือนี่มันแห้ง สิค้นออกก่อนทางกลางมันนี่ว่าอยู่แล้ว ไอ้นี่มันแห้งก่อนมันคุมเลย เขามันมีไหมห้องหันไผ่
มาอยู่เที่ยงมื้อบ่
ไม่นะ
ไม่ค่อยจีบเก่าหั่นเด้
แล้วบ่าวนี่เราอยู่
มันพออยู่
ตอนนี้ก็พวกเดี๋ยวเมื่อเนาะพอกับร้านกับเมื่อนะพี่น้อง เดือแต่บ่าวเอเนาะ บ่าวเอสีถาตัดรอบแรกพี่น้องเลย พวกมันค้นมาไว้แล้วแล้วเนาะก็เลยเมื่อก่อนเมื่อเฮ็ดเบียกอยู่เฮือนนะพี่น้องเดือแต่บ่าวเอบาดนี้ นี่ บ่าวเอสิตัดอยู่นี่พี่น้องเดือน้อยหนึ่งเนาะให้มันแล้ว ตะเวนที่ตกพูดอะ
มอดมอดบ่ต้องเอาลงพ่อพ่อป้าเนี่ย
มาตัดแล้วล่ะพี่น้องมันมาแล้วดอกเหลืออีกน้อยหนึ่งเนาะ ไปที่แถวอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แต่เจ็ดแถวพี่น้อง โอ้ยเติบเลยนี่ โอ้ โห เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกแถวหนึ่งเดี๋ยวอีกตัดให้ดู ปวดเมื่อยเลยว่ะ แต่ตอนกินคือสบายแต่ เสื่องนี่แหละ เดี๋ยวนะ มุ้ยขนวะ หยัดโคตรมาเอาพี่น้อง วันที่โพสคลิปอยู่ร่องมือแรกนี่ <laughs> ชื่อว่าเอานี่ นี่ บ่รู้แบกเมื่อ นี่พี่น้องเอาไว้ฮะ เดี๋ยวว่าดะ หาตัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแถวเนาะ ฮะ แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาสิเก็บเครื่องเก็บของในเดินทางกลับเนาะ โอ้ ก็ไว้เดี๋ยวได้พี่น้องพอเอตัดนี่ ถือว่า หาตัดประมาณ ห้าโมง ห้าโมงอ่าอยู่นี่อยู่นี่ห้าโมงท่านตกคู่พี่น้องตะเวนมันสิตกหกเจ็ดโมงพุ่นเนาะ นี่หาตัดห้าโมงห้าโมงเช้า นี่ห้าโมงสามสิบ แม่นบ่สามสิบหรือสี่สิบนี่แหละประมาณเช้าสามสิบนาทีแหละพี่น้อง ไฟเติบ บรรยากาศ <laughs> บ้านบ่เอติดผู้เนาะมันสีงามหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่เป็นหมอสิตกผู้งามงามพี่น้องยามมื้อแลง ปะ เดี๋ยวจะเก็บของเก็บเครื่องเมื่อก็ คือฝนสิตกนี่วะ ฝนตกมื้อแลงเลย <laughs> มากุอีแต่บัดนี้ นี่ เพิ่นประกาศเรื่องส่งเหือ ยังตัวนี้ แล้วก็กับอีกแถวนะเพราะเอบ่ได้มัดเนาะมันบ่แห้งก็เลยบ่ได้เก็บ เพราะเอใช้เบิ่งมุมสูงพี่น้องเพราะเอกองไว้อยู่ไห้หน้าเนาะที่บ่ได้เก็บ เห็นบ่ มีหลายอันพี่น้องเลย ไป เดินทางกลับก่อน โอ้ไม่ได้เสื่องหน้าไปวะ